ตังหวายยังอ่านหนังสือในจังหวะสม่ำเสมอ เนื้อเรื่องต่อจากนั้นบรรยายความให้เห็นว่านางเงือกและโยคีหรือพระเจ้าตาช่วยกันเลี้ยงดูสุดสาครด้วยความรักและเอาใจใส่จนทารกน้อยมีอายุได้10 เดือน เนื้อความในตอนนี้ตังหวายตั้งใจอ่านเป็นพิเศษเพราะเป็นตอนที่ไพเราะจับใจและสนุกสนานมากตอนหนึ่ง ได้10 เดือนเหมือนได้สัก10 ขวบ ดูขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลสวี ออกวิ่งเต้นเล่นได้ไกลกุที เที่ยวไล่ขี่วัวควายสบายใจ แล้วลงน้ำปล้ำปลาโกลาหลดาบสบ่นปากเปียกเรียกไม่ไหว สอนให้หลานอ่านเขียนร่ำเรียนไป แล้วก็ให้วิทยาวิชาการ รู้ล่องหนทนคงเข้ายงยุทธ เหมือนสินสมุทรพี่ยาทั้งกล้าหาญ ได้เห็นแต่แม่มัจฉากับอาจารย์ จนอายุกุมารได้3 ปี วันหนึ่งอยู่วันหนึ่งถึงเวลาสิทธัตถะเฒ่าสำรวมเข้านั่งยานาณกุมารหนีลงเล่นน้ำกล้ำปลาในวารี แล้วขึ้นขี่ขับกว้างขวางไปกลางชน พอพบม้าหน้าเหมือนมังกรร้าย ก็กีบกายนั้นเป็นม้าหน้าสหุนห่างหนอย่างหางนาค ปากคำรนกายพิกลกำยำดูกำนินดำนิน กุมาลาถาโถมเข้าจับโฉมเข้าโจมจับมังกรลับลบประสันไม่ผันผินเข้าคาบ คอนอกสัตว์จะกัดกิน กุมารดิ้นโดดขึ้นนั่งหลังอาชา ม้าสะบัดพลัดหลุดยังหยุดหาง ดูกลิ้งกลางเกลียวคลื่นลื่นถลา ตลบเลี้ยวแรง ตลบเลี้ยวเรี่ยวแรงแผลงศักดา เสียงชลาเลื่อนสั่นสนั่นดัง จนค่ำพลโบน รุดไม่หยุดหย่อน สุดสาครภาวนาคาถาขลัง ถึงสิทธบขบขย้ำด้วยกำลัง ไม่เข้าหนังแน่นเหนียวคงเขี้ยวงา แต่มืดมัวกลัวปู่ไม่อยู่ลบ แฉลบหลบขึ้นตลิ่งวิ่งถลา ถึงโยคีดีใจไหว้วันทา บอกเจ้าตาตามจริงทุกสิ่งอัน ไปเที่ยวเล่นเห็นอ้ายอะไรมิรู้ดำทั้งตัวหัวมูหูมันคูขัดดูขัน <coughs> ข้าเข้าจับกลับขบต้องรบกัน แต่กลางวันจนเดี๋ยวนี้ฉันหนีมา